สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปาริตา ยาเลหลา รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิตา มูละรหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรุ่งไพลิน หนูชุม รหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
สวัสดีครับ นายอรรถพล ประทุมสังข์ รหัสนักศึกษา ศูนย์สองศูนย์ ครับ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการใหม่นะครับ
หัวข้อแรกนะคะก็คือความหมายและความสำคัญของการเป็นผู้ประกอบการ หนึ่ง ต้องสามารถจัดสรรทรัพยากรและบริหารความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การเป็นผู้ประกอบการหมายถึงการริเริ่มสร้างสรรค์และดำเนินธุรกิจด้วยตนเอง สาม มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างงานค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการลงทุนในธุรกิจนวัตกรรมนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือความเสี่ยงและการบริหารความเสี่ยง สอง หา partner ทางธุรกิจและนักลงทุน สาม นะคะก็คือกลยุทธ์การลงทุนในธุรกิจนวัตกรรม สี่ นะคะก็คือพัฒนาและจดสิทธิบัตรเทคโนโลยี ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือการขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศค่ะ ต่อมานะคะก็คือเทคนิคการตลาดนะคะ หนึ่งนะคะก็คือศึกษาความต้องการของลูกค้า พฤติกรรมผู้บริโภคและแนวโน้มการตลาด สองก็คือกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาดนะคะ โดยมีอยู่ สี่ พี นะคะ P แรกก็คือ Product P ที่สองก็คือ Price P ที่สามนะคะก็คือ Place P ที่สี่ก็คือ Promotion นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือการตลาดดิจิตอลนะคะ ใช้โซเชียลมีเดียโฆษณาออนไลน์ค่ะ
ต่อไปนะครับ การดำเนินงานขององค์กรธุรกิจนะครับ แต่ละรูปแบบมีข้อดีข้อเสียต่างกัน เช่น ภาระภาษีการลงทุน และความเสี่ยงทางกฎหมาย องค์กรธุรกิจมีหลายรูปแบบ เช่น กิจการเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วน และบริษัทจำกัดครับ ต่อไปนะครับ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ การตลาด การเงินและบัญชี การเงินและบัญชี การบริการเงินสด รายรับรายจ่าย และงบการเงิน ทรัพยากรมนุษย์ การสรรหาบริหาร และพัฒนาพนักงาน การตลาด การเข้าใจตลาด วางกลยุทธ์ และใช้เครื่องมือทางการตลาดครับ
ต่อไปนะคะ คุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในการดำเนินธุรกิจนะคะ การประกอบธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีความรับผิดชอบต่อสังคม และปฏิบัติตามหลักจรรยาบรรณ การจัดซื้อและการบริหารสินค้าคงเหลือนะคะ การเลือกซัพพลายเออร์ที่เหมาะสม การควบคุมต้นทุน และการจัดการสต็อกค่ะ
หัวข้อต่อไปนะคะ ระบบการเงินสำหรับธุรกิจ หนึ่ง การบริหารต้นทุนและกำไร สอง กู้ยืมจากธนาคาร สาม ระดมทุน สี่ การบริหารเงินสด ควบคุมรายรับรายจ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การทำงบกำไรขาดทุน งบดุล และงบกระแสเงินสด ต่อไปก็คือการใช้เงินทุนส่วนตัว แล้วก็ การหาเงินทุนจากนักลงทุนค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ การจัดทรัพยากร มนุษย์และองค์กรนวัตกรรม หนึ่ง ใช้เทคโนโลยีช่วยเสริมประสิทธิภาพ สอง การบริหารองค์กรยุคใหม่ สาม การสรรหาและคัดเลือกบุคลากร สี่ การพัฒนาทรัพยากรบุคคล ห้า โครงสร้างและ องค์ประกอบให้คล่องตัว
ครับกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ